คุยกับลูกค้าผ่านทาง ไลน์ หรือว่าโทรศัพท์ดี เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ คือไม่รู้ว่าจะคุยทางไหนน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด work ที่สุด ลูกค้าจะชอบ happy หรือว่าซื้อสินค้าจากเรามากที่สุด วันนี้แอนมีหนึ่งเทคนิคค่ะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง วิธีการเลือกช่องทางว่าเราจะคุยกับลูกค้าทางไหนดี คือ วิธีการเลือกคือเลือกช่องทางที่ลูกค้าของเรารู้สึกว่าสะดวกที่จะคุยกับเรามากที่สุดค่ะ มันฟังดูง่ายๆนะคะ เรียบๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งที่เราพลาด เรามักจะเอาตัวเราเป็นหลัก เป็นตัวยึดว่าวิธีไหนที่เราสะดวก หรือวิธีไหนที่เราชอบ เราก็ใช้วิธีนั้นในการสื่อสารกับลูกค้า หรือวิธีนั้นในการติดต่อกับลูกค้านะคะ อันมีตัวอย่างค่ะ ก็คือ ดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่สะดวกที่จะติดต่อผ่านทางข้อความนะคะ แล้วมีครั้งหนึ่งลูกค้าติดต่อมาแล้วลูกค้าขอเบอร์โทรศัพท์ อ่า แล้วเราก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไป เสร็จแล้วเรายังคงส่งข้อความหาลูกค้าต่อไปค่ะ สุดท้ายลูกค้ารีบโทรกลับมาแล้วบอกว่า ขอคุยทางโทรศัพท์ดีกว่า ขี้เกียจพิมพ์นะคะ มันก็เลยทำให้บทสนทนาของเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงของลูกค้าที่เป็นน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ดำเนินต่อไปในการคุยกันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ อันนี้นะคะได้ข้อคิดก็คือว่าเวลาที่เราจะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าให้ลองสังเกตดูว่าลูกค้าของเราชอบหรือว่าสะดวกในช่องทางไหนมากกว่ากันนะคะ ให้เอาลูกค้าเป็นหลัก ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นหลักค่ะ สำหรับวันนี้ฝากเทคนิคนี้ไว้นะคะ เลือกช่องทางที่ลูกค้าของเราสะดวกและชอบที่จะสื่อสารกับเราช่องทางนั้นค่ะ